วัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการเรียนรู้ของเรานะครับ การเรียนรู้ของเราเนี่ยมีอยู่ สี่ แบบด้วยกันนะครับ ย่อสั้นๆง่ายๆคือ V A A R ครับ V ครับคือ Visual ครับ เราจะเรียนรู้ผ่านการมองภาพเห็นนะครับ ที่เราสามารถมองภาพเช่นไปดู YouTube นะครับ ดูคนทำนะครับ เห็นภาพมากยิ่งเท่าไหร่ เราจะได้เรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวที่สองครับตัว A ครับหรือ Audible ครับ คือเราฟังเก่งครับ คนพวกนี้ครับเขาจะฟังเช่น podcast หรือฟังคุณครูทีเดียวแล้วรู้เรื่องเลยครับ แบบที่สามครับ A คือ Action นะครับ Action คือเราทำครับ ยิ่งเราทำเยอะเท่าไหร่นะครับ เราจะสามารถเรียนรู้แล้วก็เข้าใจมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เช่นทำแบบฝึกหัดต่างๆนะครับ แล้วตัวสุดท้ายคือ R ครับ R คือ Read ครับ คนพวกนี้ครับเขาจะอ่านเก่งมากๆเลยนะครับ เขาอ่านครั้งเดียวแล้วเขารู้เรื่องเลยนะครับ ลองดูนะครับว่าคุณนะครับมีการโหมดการเรียนรู้แบบไหนนะครับ V A A R นะครับ V Visual นะครับ มองภาพ A นะครับ Audible ฟังเก่งนะครับ A ตัวที่สองครับ Action ทำเก่งครับ แล้วตัวที่สุดท้ายครับตัว R ครับ Read ครับ อ่านเก่งนะครับ คุณสามารถรู้จากตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ผ่านการเรียนรู้ของคุณ แล้วคุณจะสามารถยกระดับการเรียนรู้ของคุณได้นั่นเองนะครับ